ทอดไก่แบบบ้านๆจ้ะทุกคนนี่น่าทานไหมจ๊ะ ไก่ปีกไก่จ้าทอดปีกไก่ ง่ายๆค่ะ ทอดกรอบๆสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมา พามาทอดไก่กันจ้าทุกคน มาทอดไก่กินกันค่ะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ไก่หมักตามใจชอบนะคะทุกคน หมักตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับ ปีกไก่ค่ะ หมักแบบ ตามใจเลยนะคะหมักแบบง่ายๆนะคะ ที่ทอดก็ทอดใจเย็นๆทอดก็ทอดใจเย็นๆนะคะ ให้สุกทีละข้างทีละข้างเด้อ ทอดทีเดียวเลย <laughs> ทอดทีเดียว นี่เป็นไงกลับและสีสวยมาก ใส่น้ำมันก็พอประมาณนะไม่ได้ใส่เยอะนะ น่ากินนะจ้ากระทะก็สู้ชีวิตนะทุกคนกระทะใบนี้ตั้งแต่ซื้อตั้งแต่สร้างบ้านเลยนะทุกคน กระทะนี้คือซื้อวันที่ ขึ้นบ้านเลยนะทุกคน <laughs> มันก็อยู่ได้เป็น10 กว่าปีแล้วนะทุกคน10 กว่าปีแล้วนะคะกระทะใบนี้ ทนสุดๆ ทำอาหารกินง่ายๆ ค่ะ ทำอาหารกินง่ายๆ น่าจะครึ่งกิโลนะไก่ <laughs> เริ่มเหลืองแล้วทุกคน เริ่มเหลืองแล้วจ้า กินกับข้าวเหนียว กับแจ่วปลาร้า โอ้ เข้ากัน สุกแล้วจ้า พี่น้องป้องปาย นี่ น่ากินไหมจ๊ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากชมด้วยนะคะทุกคน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เหลืองได้ที่แล้วทุกคน ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ